สบายดีพี่น้องกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนปากช่องแดนหนาวพี่น้อง ตัดภาพบรรยากาศมาเมื่อนี้ก็อยู่ที่ แคมป์ของนครปากเซพี่น้องสีผ้าอ้ายๆเพิ่นมากินข้าวหรือว่ามากินเฟอพี่น้อง มาเท่าไรก็กินแต่เฟอเนาะอ้ายเพิ่นมักแห้งพี่น้องมักกินเฟอ เพิ่นว่าเฟอลาวผักหลายมักที่มีผักหลายอะไรก็เปลี่ยนละ ลองมากินร้านเฟอแคมป์ของเบิ่ง ถ้าพี่น้องเลี้ยวเบิ่งก็คือสิเห็นว่ารถมันหลายก็คือเป็นร้านที่ดังแน่แหละก็คนเข้าหลายไอ้เปม
สวัสดีครับบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมครับ
<laughs> ไป
ฝากน้ำด้วยครับ
ไปกินข้าว
วันนี้เพิ่นสิพาไปกินอาหารของแซ่บครับ
เฟอ
กินข้าวหรือกินเฟอกันเนี่ย
เฟอลาว เฟอเฟอบ่มีข้าวเอ้าพี่ไปนั่งอยู่ไส นั่งอยู่ไหนเลยบ่ ไป
เส้นครับเส้น
เซิน เซิน โอ้คนหลายแห่งพี่น้อง มีโต๊ะวางอยู่บ่ มีโต๊ะวางอยู่บ่ มีหม่องให้นั่งอยู่บ่เขาไปนั่งอยู่ไหนบ่ เป็นร้านเฟอที่ คนกินหลายแห่ง
เปลี่ยนร้านเลยทุกคน
นั่งอยู่ไส ไปเข้าไป
เล็กนี่ก็อิ่มพอดีเลย
อืม ขอบใจเด้อ
สวัสดี ありがとうございます
โอ้โห ไปมายังนี่
โอ้
อ้าว
สวัสดี
เจมส์ครับขยับมาในนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ่าวอ้วนปากช่องแดนหนาวครับ <laughs> เต้าบนก็รันแถมครับพี่น้อง เมื่อนี้อ้วนพามากินเฝอแคมของเพิ่นว่า
ร้านนี้
มีสูตรเด็ดที่สุด
มีสูตรเด็ดที่
ได้ยินได้กินกับพี่น้ำลายแตกเลย
เป็นสูตรเด็ดที่ที่หยังที่ว่ายังไม่ทันสูตรเด็ดนี่
ที่ว่ามีกะปิน้ำน่ะ
เออเดี๋ยวเขาเอามาให้
บ่ฮ้านเราบ่มีเจ้า เฮาร้านเราบ่ได้ใช้จักเทื่อ
บ่เห็นแล้วบ่นี่
บอก
นี่เป็นเป็น
อ๋อนี่แบบนี้ครับ
เป็นอะไรกัน
อ๋อเป็นน้ำจิ้มมีเจ้าเป็น
บอก
ครับ
แจ่วจ้ำกับผักเจ้า
ครับ
แต่ว่ากะปิน้ำร้านเราบ่มีเด้อ
แจ่ว
เราบ่ได้ใส่จักเทื่อ
เป็นเป็นเป็นแก้วนี่เฮ็ดแนวใดครับ
เอาผสมน้ำก็ได้
ฮะ
จะ
แก้วนี่
อันแจ่วนี่บ่เป็นถั่วแม่นเป็นถั่วดิน
ดินแม่นบ่
อ๋อ
มันก็มีผสมหลายอย่าง
มีสูตรทางร้านเลยนะ
บางครั้งก็ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็เสริมพริกบ่เสริมน้ำตาลเสริม มะนาวตื่มน่ะจ้า คันตามสูตรบ้านร้านเราก็ส่ำนี้จ้า แล้วแต่อันนั้นลูกค้าเพิ่นมักเพิ่นก็ตื่ม ตื่มเล็กตื่มน้อย
ตืมก็คือเพิ่ม
ขอ
<laughs> ครับ
อ้าวบ่เพิ่นตื่มใส่ในถ้วยเพิ่นปรุงเองนั่นนะ
อ่า ปุ้งปุ้งนะ
ถ้าขอเพิ่มขอตื่มได้บ่เป็นหยัง
ขอเพิ่มขอเติมได้
นี่คือ
พริก
อยู่ไทยจะต่างจากอยู่ไทยครับอยู่ไทยเขาเพิ่นจะเอาไปจี้
จี
อ๋อแม่นแม่นแถวอั่นนครพนมเนาะเป็นจี่
แม่นครับนครพนมมุกดาหารอุบลอุ
แม
นี่มาเดินนครพนมนี่
แม่นบ่
มา
ครับ
โอ้เพิ่นจี้เขตบ้านเพิ่นแม่นบ่
แดนนครพนม ครับ
อยู่ธาตุพนม
อ๋อ ลูกชายอยู่หนองคาย
ศึกษาอยู่หนองคาย
ชายเรียนหนังสืออยู่หนองคาย
อ๋อเรียนหนังสืออยู่หนองคาย
เรียนอยู่พุ่น
แม่น
อยู่ท่าพนมผมก็ได้
ธาตุพนม
อ๋อเจ้า
ธาตุพนมย่อมาจากไส
หึ
ธาตุพนมย่อมาจากไสชื่อชื่อ ชื่อของธาตุพนม
เป็นมีตั้งองค์พระธาตุพนมเด้
ย่อ
ธาตุพนม
ความหมายของชื่อธาตุพนมอะนะ
พระธาตุในหันน่ะมันสิมีพระธาตุพนมเป็นพระธาตุที่บรรจุ บรรจุกระดูกส่วนหัวหัวหัวอกของพระพุทธเจ้า
บ่ทันเห็นจักเทื่อธาตุพนมอยากเห็นอยู่
อ๋อ
ซื้อนมพอดีก็ได้เป็นพระธาตุพนม
เป็นพระธาตุที่ทั้งคนไทยทั้งคนลาวอ่ะ
คิดว่า ผมคิดว่า อืมก็
นับถือกันทั้งหมดเลย
เท่าที่แบบผู้เฒ่าอ่ะทั้งเราเพิ่นว่าจังไดแม่ยิ่งป้านมเฮ็ดบ่ผู้หญิงป้า
เอาอีกเอาเอาอีกเว้าอีกแล้วเนาะ
เออกับ
นมสร้าง
กับกับอยู่หลวงพระบางมันวะ
อ่า ผู้หญิงป้านมสร้างแม่นบ่อ่าคือวัดผู้วัดผู้ชายสร้าง
แม่นเพิ่นเรา ของกับอันนั้น
อ่าเฮ็ดพร้อมกับวัดผู้วัดวัดผู้อ่าผู้ชายสร้าง
เนาะ
โอ้
อ่า
โห
บัดนี้แม่ยิ่งป้านมสร้างผู้ชายก็เลยไปซอย
แม่น
ผู้เฒ่าเราอะนะ
โอ้
ผู้เฒ่าทางลาวเพิ่นเรา
เพื่อเป็นเป็นพระธาตุที่บรรจุกระดูกส่วนหัวอกของพระพุทธเจ้า
อ๋อ
อยู่ส่วนส่วนนมนะ
กับนั่นแหละอ๋อบัดผู้เฒ่าทางลาวเราว่าเป็นทาเป็นแม่ยิ่งแม่ยิ่งสีเฮ็ดธาตุพนม
ปะนม
อ่าผู้ชายสิเฮ็ดวัดผู้แข่งกันไผสิแล้วบัดนี้ผู้ชายเห็นแม่ยิ่งปานมก็เลยบ่เฮ็ดวัดผู้ก็เลยไปซอยอยู่หันอยู่หันก็เลยแล้ววัดผู้ก็เลยบ่แล้ว
เมื่อก่อน
เห็นว่าปราสาทหินวัดผู้บ่แล้ว
โอ้เออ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 
เดี๋ยวเราสิมาพิสูจน์ถามว่าร้านนี้คนหลายอ่ะมันสิเป็นจั่งใด
เราบ่คือกัน
เนาะ
หลาย
อยากรู้คือกัน
คนหลาย แต่โหราศาสตร์เหรอ
เขา
มันสิมีน้ำจิ้ม
มันมีน้ำจิ้มอะนะให้แต่ว่าบ่มีแบบ
บ่มีกะปิน้ำตัวนั้นกะปิน้ำตัวนั้นมันเขาเฮ็ดเองหรือเขาซื้อเนี่ยแหละเขาว่าเขาซื้ออยู่ตลาดก็มีขายเขา
แบบร้าน เขาเฮ็ดเอง เขาว่าเขาซื้ออยู่ตลาดดาวเรืองแต่ว่า
อ่า
ถามไผไผก็ว่าบ่มี
บ่ฮู้เข้าไปถามก็บ่ฮู้คือกันเขาก็บอกบ่ฮู้แต่เขาคือว่าซื้ออยู่ในตลาดก็มี
เขาสมเอาเองมั้งไงล่ะ
เอาคือบ่คือบ่แทนแทนกล้องแบบอ้อมแหน่
เป็นสูตรทางร้านก็ เห็นกล้องแล้วมอง
เอ อซูมบรรยากาศ
เออเข้าสู่บรรยากาศแล้วพี่น้อง อย่าเออติล่ะอ๋ออุ้ย นี่สมัยกินไปอุ้ยมือข้างว่ะพี่น้องมือข้าง มือข้าง
มีจริงนี่
มันเลยจึง
อ้อมแล้ววะ ยังบ่อ้อมเลยหยุดวันเดียวได้
บอกว่าเมื่อกี้นี่มือข้างไง
เอฟ ซี เพิ่นก็จะไปอ้อม
มันหย่อนแสงพี่น้องมันหย่อนแสง คน อ่า คนหลายไปนี่แต่เขาบ่เปิดเพลงเนาะ
เนาะแม่น
เปิดเพลงแบบประกบเสียงคนโซกันอิหยังหั้นนะ
เปิดเบาๆน่ะ
ครับ
แต่คนเต็มทุกโต๊ะอะ
ทุกโต๊ะเลย
แปลก
แล้วเขามาเกือบบ่มีโต๊ะนั่ง
แม่นอันนี้อันนี้เพิ่นกินแล้วพอดี
ครับ มาอย่างตำรวจอีกแล้วเมื่อกี้นี่
เพิ่นเอิ้นมาพี่มา
<laughs> ตำรวจนำ ครับ
แบบเป็นแสดงนะ
อ่
ไม่มันเสีย
สั่งมาหรอพี่ต่อพี่ต่อสั่งหรอวะ
ยัง
อ่ะ
เออยังไม่ได้สั่งเลย
<laughs>
สั่งกับไผ
กับผู้ที่มันมาเนี่ยมากินเด้เด้ผมเลยคิดว่าพี่จะผู้คิดว่าถ่ากินแล้ว เอิ้นเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวจะบ่มีใครโต
ไม่อยากเพิ่มเจียวกันแล้ว
เออผมรู้อยู่
พี่ต่อสั่ง
เอาเฝอ
กล่องของคุณแต่ว่า
เฝอมีเส้นหยังไงเฝอ
เกี่ยวคนไทยมั้ย
เฝอใส่
โอเคป่ะ คนลาได้ไปเสือ
คนลาวเริ่มเป็นเสี่ยวคนไทยไทยเฮียนเห็น
เอานางทาเจะของงานพี่น้องทาสั่งเผยเพราะว่าคนหลายแห้ง มันต้องฮะ
มา
นี่ครับพี่น้องคนลายแห้งครับ
ไม่เขาไม่ใช่เครื่อง
คนลายแห้ง
สั่งพี่สั่งไงสั่ง
ไม่เข้ามาจากไหน
ก็สั่ง เอินแล้วเอินแล้ว
อ๋อ อันลูกค้าข้าวขาว
ก็สู้มันเนี่ย
ได้อยู่
ข่อยนี่ว่าขาวขาวป่ะ
บอ
โอ้จากคือบอกว่าขาวขาวอ่ะ
ตัวข้างหลัง
ขาว เอาพี่อามายัง
อ่าก็เรา
กะเหลา กะเหลา พี่เฟอร์ พี่พี่ต่อ
อือ
เฟอร์
เอา
เฟอร์เนาะ
เฝอ
พี่
เอา มีเส้นยังไง
เอาเฟอร์
เสียงยังไงเฟิร์สเฟิร์สมีเสียงเฟิร์ส
เฟอร์มันมีเส้นเฟอร์แล้วก็มีข้าวเปียกบ่บ่มีเนาะข้าวเปียกเส้นหมี่ก็บ่มีเนาะมีแต่เฟออย่างเดียวเส้นเฟอก็เส้นร่อน เส้นร่อนก็คือ
วุ้นเส้น
เส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้น
เออวุ้นเส้น
วุ้นเส้น ถ้วยใหญ่ไหมเนาะ
ครับวุ้นเส้นถ้วยน้อยครับ
เอาวุ้นเส้นถ้วยน้อยนอกนั้นใหญ่หมด กะเหลาถ้วยหนึ่งเฟอสามเส้นร่อนหนึ่ง
เอามา มาร้านก๋วยเตี๋ยวอ้วนเลย
ก็จะกินกระดูกเด้อ
เออ
มันสิกัดกัน
บ่
มันบ่มีกระดูกนะเฟอ
บ่ เขาจะกินกระดูก
ฮะ
ถ้าว่าทีมไปตัวอื่น
เขาโยนไปคนละ
เออ
หวยเนี้ยเดี๋ยวอ่านสิบ
เขากินเด้
อ่าน
โอ้พี่อาร์มกินกระดูกเพิ่งรู้นะเนี่ย
กินแต่เนี่ย
นี่นี่นี่พี่ต่อ
เออนี่น้ำจิ้มเครื่องเคียงในห้างเขาจะชิมที่ร้าน
อ่ะลองกิน
เขาก็ให้มาชุดเดียว
เออเขากำลังเสิร์ฟอันนะเขาแบบเอามาจาก มันมั่วขอโทษนะนะพี่น้องเพราะว่ามันหย่อนแสง
จิ้มถั่ว
หึ
จิ้มถั่วตัด
จั่ว
แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่คือกะปิร้าน
ตอนนั้นตอนนั้นจะเป็นกะปิ
โอเค
แล้วก็ทาลอง ลองรสชาติของเฟอแบบนี้
แซ่บอยู่ ครับ
อันนี้คือผัก มั่วเป็นมั่วอะไรมันหย่อนแสง
เออ
น้ำชา
สาม แต่ทางทางไปบ้านโต้เขามีชาขายอยู่
มีมี
เชียร์
เรียกไปฝาก
แวะซื้อ
เสียเสีย
แวะซื้อซ่าบ่ โอเค
สุดยอดเนาะ
เรียกไปฝากแน่เลย
มาแล้วพี่น้อง นี่ นี่
มีลวก
เอาพักตัวขึ้นกัน
ครับก็คือกันเหรอ คือจะหรอกมั้ง
อยู่ ว่า
ขอบคุณครับ
อันนี้สิเป็นเบียร์นะครับ
บ้า <laughs> ลองซิมซิม
นะโมเมนต์บอก
รสชาติมันจะเหมือนเบียร์บ่
ซิมไหนบ่แม่นได้กินไหน
โอ้คือสองร้อยแล้วกิน
อืม เบียร์รสชานมนะครับ
โอ
เบียร์รสชาตินม
้ ได้อยู่
ได้ปะ
ได้ได้
อุ้ย ลองคิดแบบเมื่อกี้บ้างฮะ เอาไหม อุ้ย
กินแบบปลอมเนี่ย
อุ้ย เอามันรอบสองเนาะอะไรเฮ็ดใหม่เนาะ
ฟอ
แรงอยู่นะแบบออก
ผมได้ยิน เหมือนผมได้ยินตอนนั้นพี่วุฒิบอกว่าพี่ต่อบอกแซบแซบแต่ดูสีหน้ามันไม่แซบเลย
ที่ไหน
<laughs> เอาแบบ ถ้ามันแซบแท้เอาเข้าปากมันมันสิหูซึกเลยบ่คือพี่วุฒิว่าเด้
พักนี่คนละถ้วยเลยบ่
ถ้วยแล้ว
จานจาน
คนละจานอ๋อคนละจาน
โอ้คนละจานเนาะ
กล่องบ่โฟกัสว่ะโทรศัพท์มันหลอนเลย
นี่ลงแป้งหรอ นี่แป้งเฮีย้
โอ ย
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ แซ่บด้วยหิวบุญ คนละจานครับ
คนละจาน
กินมาเบิ้ลหาเมื่อเนาะ
โอ้ หอมเลยวะอันนี้บอก แปลกนะครับมาร้านแบบสั่งเผลอเพื่อนเอาพักมาให้นะ
ที่เดิม
เอาเดี๋ยวเราก็เออเปิด
เออ
ว่า
ใช่เรื่องติ๊กต็อกว่ะ
อืม
พักตังโอปะ
สั่งเผลอเอาพักมาให้งงเลยแบบ
เพื่อพักยัง
พักเอียเนี่ยอันนี้เขาเอิ้นพักเอียงวะ
อามเอิญพักยัง
โง่ไม่เคยยิน
พัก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  พักอีสังวะ
ตัวก็หอย
พักคาเขียดวะ อ๋อทั่วหมดเลย ทั่วหมดเลยพี่น้อง
อะไรเดี๋ยว
อ๋อ
เออร้านนี้แซ่บๆเนาะ
แม่
เอาวะ
ยังยังยัง
ยังแบบ
หมดก่อนละเฟิร์ว่าท่านมาหมดก่อนละพี่น้อง
เออถามว่าหยอกมาท่า ผักแซ่บๆนะครับ
<laughs>
ตัว
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เป็นไงได้นี่
เออยังสิกินได้อยู่นี่ คักคักมื้อนี้
คักๆว่ะว่าท่านได้กินพี่
บ่
<laughs> เดี๋ยวลองซิมก่อน
ได้ครับถ้าบอกตัวครับ
จะเอามาให้สองโล
ขอบคุณครับ
ของตัวรถหนึ่งบ่
มาแล้วพี่น้องนี่
น้อยๆนะมัน
เออนั่นก่อนหน่อย
ได้ครับเราบอกตัวข้อเจ้าได้บ่เฮ้ย
อืม
เอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่
โอ้คือต้มเนื้อเนี่ย
เกาเหลา
ต้มเนื้อ
อืม
เอา
รสชาติต้มเนื้อเลย
ใส่ถั่วงอก
มันต้องใส่อย่างไรนะ
ใส่ถั่วงอกป่ะ อันนี้ลวกตัวนี้ไม่ลวก
กินตัวหลวงดีกว่า เนี่ย
ช็อต พี่ซิมแล้วป่ะ
ยัง
มันนัวแซ่บเลย
เพิ่มช็อต อ่ะ
อืมโอ้แซ่บแซ่บ
ใช้ช็อตบ้าง
ต้องให้บ่าวอ้วนสอนวิธี
รสชาติเปลี่ยน
วิธีกินเฝอนะครับ
วิธีกินเฝอ
ขั้นอยู่อันเรนูนี่กินเพอนี่แต่ว่ากินหยังเนี่ย
กินเพอ
กินพี่เด้อ
เออ
กินพี่เลอ
อืมกินเพลอกินเพอนี่
ลงไป ซอสครับซอส
ซอสอย่างเดียวป่ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย คุณมาขอเงินนะครับ เขาก็โบกโบกมือบ๊ายบายให้ไปอย่างเดียว
นี่
โบกมือบายบาย
ใช่เนี้ย
เออยกมือขึ้นบ๊ายบาย
เป็นความ
เวลา <laughs> มีมีคนมามาขอเงินนะผู้เฒ่าก็สงสารอยู่แต่ว่า บ่จักสิเปล่าว่า
นี่ มีในนี่อยู่ อย่างเดียวป่ะ
เอาไว้ไว้ไว้
เลยเลยเลย โอ้
สุดเด็ด เลดแห้งว่ะ
เพื่อคอนเทนต์ทำได้ทุกอย่างกันปะ
คอนเทนต์คอนเทนต์อีกแล้ว ใช่ยังไปเนี่ยล่ะ
ใส่แต่ซอสอย่างเดียว
พริกใส่แล้วบ่
ยังยัง
ใส่พอปริมาณ
เออ
ว่ามันสิทั่วบ่
ฮะ
มันสิทั่วบ่มันนำขึ้นหลายแท้ <laughs> น้ำตาล
เอาแค่เอาแค่กินอายของความเผ็ด
น้ำตาล น้ำตาลถั่วก็ใส่ได้คือกัน
โอ้ยหมดตัว โทษนะครับเอ้ยใส่กันหรือยัง ใส่น้ำตาลนะครับ
เอ้ย
น้ำตาล ใส่หลายก็ได้นะครับใส่หลายมันหวานนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายมันหวาน
แล้วก็
หมดตัวเนาะ
มะนาว
เอา
ประหยัดเด้
เฮ้ยบ่เป็นหยังครับ
อันนี้บ่อันนี้น้ำบ่
ถั่วก็ใส่ได้คือกัน
ตัวใส่อันนี้สิใส่หลายเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีโปรตีนเยอะนะครับ
โปรตีน
ลองความเลย
เอา แล้ว
อย่างนี้
พวกนี้ดิมากบ่ซิมมันก่อน พวก
แล้วก็ซิมไป
เลยโอ้
โอ้แล้ว
ปรุงแล้วแหละ อุ้ยน่ากินมาก
จะแซ่บครับ
แสดงว่าหิวได้นี่
มากินผักครับ
เอามันตั้งมายังฝืน
สั่งมายังเฟอ
ทั้งก็ผักครับ
เป็นยังไงพี่บุตร
แบบครับ
เฟอร์สิหลอน
คุณร้อนไหมนี่
เส้นหล่อน เส้นหล่อน
โอ้
วุ้นเส้น
การคนมันมันลงไว้
เป็นตะกินเถอะวะ อยากเด้ เป็นยังไงรสชาติผ่านหรือเปล่า
ผ่านครับ
แสดงว่าไม่ต้องเพิ่มน้ำปลาบ่เพิ่มเอา
ยังบ่ทันได้ซิมเดี๋ยวซิม
ทานไปเลย
เป็นตาเพิ่มน้ำปลาเป็นตาเพิ่มซีอิ๊ว
บ่เพิ่มครับสุดยอดอ่ะบ่ปรุงก็แซ่บเลยนะร้านนี้
โอ้นี่เกาเหลา
รสชาติเป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้เนื้อ
ไม่ได้เนื้ออะไร
พอ
เอามันไก่หมูสับเป็นยังไงเนาะ
นี่
ครับ
ข้าวมันไก่ไม่สาวเสียบได้เสียบได้ข้าวมันไก่ไม่สาวนี่
เออ น้ำจิ้มไม่เลย
น้ำจิ้มมันได้
คนทำให้กินทั้งสอง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่กินทั้งไก่
น้ำจิ้มมันเรื่อง
แปลกๆเนาะ
ผมที่
อืม
กินของไม่รู้เรื่อง
ตัวไหนแปลก
คือใส่ยาเขาเนี่ย
เฮ็ดสองคนแต่บ่กินสองคนเพิ่น
อ๋อแปลกกันนะครับนี่พี่น้อง
กินมาได้ผมเคยกินแล้วมันท้องเสียผมเลยบอกกิน
โอ้โห หนึ่ง ว่าข่าวว่ามันซ่านี่
อืม
สอง คำสี
ปกติ
สาม
อืม ติดร้ายพี่น้องเนื้อ เนื้อร้ายแห้ง ต่อไปมากินเนื้อ
บ่รอบนี้เฮ็ดสุกอยู่
น้องอาร์มก็ชอบกินแล้ว
แซ่บเลย ไก่ทอดก็แซ่บอยู่กัน
ข้าวตองข้าวตอง
เส้นมันเป็นหยักเป็นหยักเนาะ
อืม เส้นมันสีเหนียวนุ่ม
ใช่ปะ
เจ้าพักนี่ก็ได้นะครับ
สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอีกเที่ยวกันตอนกินแล้วเลยมันสิบ่แซ่บกันอัดคลิปไปนั่งกินน้ำ เรียบร้อยพี่น้อง ว้าเกี่ยงชะ เกี่ยง
อิ่มครับอิ่มมาก
อิ่มมาก ไปวันนี้เรามีแต่เดินทางกลับ โอ้ย พักกัน ไปออก
โทรศัพท์
เอาแล้วนี่ไงโทรศัพท์ผม เป็นไงความรู้สึกอย่าบอกนะว่าร้อน
นะ ฮ้อนเมื่อเมื่อกี้ไฟดับครับ ยื้อมาขนาดนี่เยอะมาไก่ไร
เยอะ
แซ่บครับแซ่บ
เมื่อกี้นี่ไฟดับ
แซ่บร้านนี้แซ่บดีคนก็หลาย
แสบมันวะ คนหลาย
แม่นหลายอีหลี รถจอดแซวซะบ่มีโต๊ะ
โอ้สาดออกมา
โอ้ยรถจอด มองจอดรถ แบบบ่มีมองจอดรถแล้วนะ
แม่น
แบบอยากจอดมองได้ก็จอดแล้วนะ
ไม่จิ้มแขวนี่ภาษาลาวเขาเอื้อนว่าหยังไม่งัดแขวบ่
บ้าไม่งัดเขียว
บ่แม่นบ่
เออคำก็มาถอนถอนฟันนี่
ถอนก็คือลก
ลกฟัน
ลกแขว
ลกฟัน
อ่าลก
ลกแค้วลกแค้ว
ถอนคือกันอะไรมันใส่คำศัพท์คล้ายๆกัน
อันนี้ก็ไม่ ไม่แทงแขวแล้วจ้ะ
ไม่แท่งเขียว
ไม่ขี้งัด
<laughs> ทำไมงัด
สวัสดีครับบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมนะครับ
ครับฝากไปติดตามช่องพี่เพิ่นเด้อฝากไปเป็นกำลังใจ
ครับ ขออนุญาตแทงแขวก่อนนะครับ
<laughs> สมองไก่ครบแล้วพี่น้องฝากไปเป็นกำลังใจให้อายเพิ่นเด้อพี่น้อง
ครับผมฝากน้ำเลยนะครับ ประมาณประมาณ
หนุ่ม หนุ่มเปรมนครพนม
บ่าวเปรมหนุ่มนานครพนม
อ๋อ บ่าวเปรมมันคือซับซ้อนแท้วะ
ซับซ้อนบ่
บ่าวเปรมหนุ่มนานครพนม
สื่อเพลงดิ
อ๋อ
หนุ่มนานครพนมรถรถมันมันมีเพลงหนุ่มนานครพนม
นครพนม หนุ่มนานครพนมมานั่งเรือส้มอยู่ริมฝั่งโขงอ้าว
อ๋อ โมแมน ส่งขาต้องฟองแจงแปงตามหาน้องแดง
คนละอย่างแล้วสะ ไปพี่น้องคลิปวิดีโอนี้บ่าวอ้วนก็เสียไว้สนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนได้พี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้เอาไว้สนี่เสียก่อน บ๊ายบาย